สวัสดีครับ ผมทีมงาน Freedom Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการบูต Windows 7 ให้เร็วขึ้นนะครับ หลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ว่าทำไม Windows 7 ช้าเหลือเกิน เปิดเครื่องปิดเครื่องทีนี่นานมากนะครับ วันนี้จะมาสอนเคล็ดลับนิดหน่อยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ไม่ว่าเราจะ Windows 7 64 บิต หรือ 32 บิต ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนแรกวิธีแรกก็เข้าไปที่ Start นะครับ จะเห็นเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ที่ช่อง Search and Program นะครับ ขออภัยครับ ช่อง Search โปรแกรมนะครับ ก็พิมพ์เลยนะครับ C colon ครับ backslash Windows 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 backslash นะครับ แล้วก็ P R E F E T C H prefetch นะครับ แล้วก็ enter เลยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันจะเห็นว่ามันมีไฟล์จำนวนมาก อยู่ในนี้เต็มไปหมดนะครับ พวกนี้คือไฟล์ที่เราคลิกเข้าไปเล่นอะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยทีเดียว มันจะทำให้เราเครื่องเราช้านะครับ เราก็ Ctrl A ให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็ลบมันไปเลย แค่นี้นะครับ ลบแล้วเรียบร้อย แค่นี้ก็ทำให้เครื่องของท่านใช้งานได้เต็มรูปแบบแล้วครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ